<laughs> บ้าเอ้ยอีปอบนี่มึงจะย้อนมาทำร้ายกูหรือยังไงอ่ะ
ก็เออสิวะ อำนาจการควบคุมของมึงมันหมดแล้ว กูเป็นอิสระ มีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ แม้แต่จะเอาชีวิตมึง <laughs>
วัดแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในกลางป่ารกร้าง ห่างไกลจากหมู่บ้านหลายกิโล วัดป่านั้นมีชายวัยห้าสิบปี สภาพร่างกายดูไม่ค่อยแข็งแรง คล้ายคนขี้โรค แต่งตัวมอซอ ไม่พูดไม่จา หรือสุงสิงกับใคร ญาติโยมชาวบ้านต่างเรียกแกว่าลุงพุ่ม ลุงพุ่มในอดีตเคยเป็นหมอผีหมอยาที่ใครๆต่างเคารพ ไม่ว่าจะโรคภัยไข้ป่า เสน่ห์ยาแฝด หรือไสยเวทดำขาว ว่านชนิดหายาก เลี้ยงผีในไหดิน ฝังใต้เรือน แกปัดเป่า ผูกหุ่นทำของส่งวิญญาณ แม้กระทั่งปอบ ก็ยังต้องก้มหัวให้ หลวงพุ่ม แม้จะช่วยผู้คน แต่แกก็ยังมีจิตใจที่โลภไม่เคยหยุดศึกษาพิธีอันตราย ทดลองวิชาต้องห้าม จนกระทั่งวันหนึ่ง วิชาแตก ของที่เลี้ยงไว้กลับย้อนเข้าตัว ผีที่เคยคุมมันได้ กลับกัดกร่อนวิญญาณตน อาคมที่เคยเป็นเกราะ กลับกลายเป็นโซ่ตรวน พันธนาการจนกระทั่งวันหนึ่ง
<laughs> บ้าเอ้ยอีปอบนี่มึงจะย้อนมาทำร้ายกูหรือยังไงอ่ะ
ก็เออสิวะ อำนาจการควบคุมของมึงมันหมดแล้ว กูเป็นอิสระ มีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ แม้แต่จะเอาชีวิตมึง <laughs>
เฮ้ยพวกมึงนี่มันช่างเลี้ยงไม่เชื่องซะจริงๆอ่ะงั้นกูก็ต้องหนีเอาตัวรอดไว้ก่อนละเว้ย
ลุงพุ่มบ่นหงุดหงิดกับตัวเอง พลันรีบปาข้าวสารเสกใส่ผีปอบ มันปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัว ในตาร้อนเผาอย่างทรมาน ลุงพุ่มใช้โอกาสนั้น วิ่งหนีไปยังสถานที่พึ่งสุดท้าย ที่นึกถึงก็คือวัดกลางป่าเพียงเท่านั้น ด้านผีปอบที่ทุเลาความเจ็บ มันตามลุงพุ่มไปไม่หยุด แต่พอถึงเขตวัด มันกลับชะงักไม่สามารถต้านทานแรงของพุทธคุณเข้าไปได้ แกรุกลี้รุกรน วิ่งหนีโกลาหลไปทั่วเขตวัด ทันใดนั้นลุงพุ่มเห็นหลวงพ่อรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิหลับตานิ่งอยู่ที่ใต้ถุนกุฏิ
หลวงพ่อ หลวงพ่อขอรับหลวงพ่อ โปรดเมตตาให้ข้าได้อยู่ใต้ร่มเงาบารมีด้วยเถิดท่าน
โยมมีกรรม ทำสิ่งไม่ดีไว้มาก แต่ยังไม่หมดบุญ เอาเถอะ หลังวัดยังมีกุฏิร้างหลังหนึ่งหลวงพ่อเอ่ยวาจานั้นออกมา ราวกับรู้ความเป็นมาของชายสูงวัย หลังจากนั้น เมื่อญาติโยมมาถวายอาหารที่วัด พอจะรู้เห็นเรื่องราวของแก ต่างพากันเมียงมองลุงพุ่ม อย่างหวาดกลัวและระแวงในคราเดียวกัน ในวัดแห่งนั้นยังมีเด็กวัดกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ ช่วยงานสารพัดอย่างตามที่หลวงพ่อท่านสั่งแต่ในหมู่เด็กวัดเหล่านั้น มีหนึ่งคน ที่เหมือนไม่เคยเป็นพวกเดียวกันกับใคร ดวงเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นร่างผอมแห้งแรงน้อย เขาเป็นคนเงียบขรึมไม่สู้คน ทุกครั้งเจ้าดวง มักจะเป็นคนถูกใช้ถูกแกล้งแม้กระทั่งข้าวปลาอาหาร บางวันเขายังได้กินทีหลังสุด เฮ้ยไอ้ดวง ไปกวาดลานตรงเมรุให้กูหน่อยเร็วๆด้วยนะ หลวงพ่อท่านใช้กูมาแต่กูไม่ชอบฝุ่นมันเยอะคันจมูก ดวงไม่ตอบโต้อะไร หยิบไม้กวาดแล้วเดินไปเงียบๆโดยมีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยตามหลังมา เหมือนหอกเล็กๆแทงซ้ำที่หลังอยู่ร่ำไป ข่มเหงกันดีนัก สักวันหนึ่งเถอะ กูจะเอาคืนพวกมึง แม้เขาจะคิดได้แค่ในใจ แต่ในแววตาของด้วงกลับสื่อบางสิ่งออกมา คือความคับแค้นใจ จนวันหนึ่งท่ามกลางบ่ายอันร้อนระอุของฤดูแล้ง ด้วงเดินฝ่าความร้อนเงียบๆไปยังกุฏิท้ายวัด หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกภายในกุฏิไม้หลังเล็ก กลิ่นว่านยา กลิ่นใบแห้ง กลิ่นกำยานตลบอบอวนไปทั่ว ลุง ลุงพุ่ม ข้าอยากเรียนวิชา เอาไว้ป้องกันตัวอยากเป็นลูกศิษย์ของลุงอ่ะ พอจะสอนข้าได้ไหม
เฮ้ย วิชามันไม่ใช่ของเล่นๆนะโว้ย ถ้าใจไม่ถึง อย่ามาแตะมนต์ดำโดยเด็ดขาด ของพวกนี้ มันจะย้อนเข้าเองได้ตลอดเวลา
ข้ารับรองว่าจะควบคุมมันให้ได้แน่นอน ลุงเห็นใจข้าเถอะ ข้าโดนพวกมันกดหัวมาเยอะแล้วนะ ข้าไม่อยากเป็นเหยื่อของพวกมันอีกแล้วอะ
โอ้ยก็ได้ก็ได้ ข้าจะรับเองเป็นศิษย์ แต่มีข้อแม้ เองต้องจำให้ขึ้นใจ ห้ามฝ่าฝืนข้อห้ามโดยเด็ดขาด มิเช่นนั้น ของจะกลับเข้าตัว คืนนี้มาทดสอบจิตกับข้าดูสิ
คืนแรกของการฝึก ลุงพุ่มนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าด้วง ท่ามกลางกลิ่นธูปดำและเทียนไข
จงหลับตา สูดลมหายใจเข้าออก ลืมกาย ลืมใจ ลืมตัวตนที่เอ็งเคยเป็น
จากนั้นแกก็เอ่ยมนต์ไม่เป็นภาษา ได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบา ที่หลุดออกมาจากลำคอเท่านั้น ทันใดนั้นด้วงก็รู้สึกว่า ร่างตัวเองหนักขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงถี่ขึ้น เปลือกตาที่ปิดอยู่กลับเห็นร่างคน ไม่มีหน้าไม่มีตาแต่สิ่งนั้นยื่นมือมาจับไหล่ของเขาไว้แน่น
จงอย่ากลัว ถ้าเอ็งกลัว มันจะไม่มีทางบรรลุวิชา
ด้วงกัดฟันแน่น รวบรวมสมาธิทั้งหมด ไว้ที่ปลายลมหายใจ จนกระทั่ง ร่างตนนั้นพลันหายวับกับตา คืนต่อมาขณะที่ด้วงนอนหลับอยู่ในกระท่อมเล็กๆของตน ท่ามกลางความเงียบนั้น ไอ้ด้วง ไอ้ด้วง เสียงนั้นแหบพร่าน่ากลัว ด้วงรีบหันควับไปทางต้นเสียง
จำไว้ ข้าจะอยู่ในตัวเอ็งตลอดเวลา
ดวงสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมทั้งตัว หอบหายใจด้วยความกลัวเขามองไปรอบๆเห็นรอยเล็บยาวครูดกับพื้นไม้คว้าผ้าห่มคลุมโปงนอนไม่หลับจนถึงเช้าหลังจากวันนั้นที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ลุงพุ่มก็ไม่รั้งรอแกเปิดตำราหนุมานลิงลมที่ปิดผนึกไว้นาน ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงใช้ป้องกันตัว แต่มันคือวิชาที่ต้องใช้ทั้งความว่องไว ความแข็งแกร่งและสัญชาตญาณดิบเพื่อเอาตัวรอดจากสัมภเวสีเหล่านั้น ลุงพุ่มนัดแนะด้วงไปยังต้นไทรใหญ่หลังวัด ซึ่งเต็มไปด้วยว่านยาสมุนไพร และเครื่องเซ่นที่ใช้ในพิธีบูชาผี
ตั้งจิตให้แน่วแน่ เอ็งต้องรับรอยสักนี้ไว้ให้ได้ วิชามันฝังอยู่ในเลือดเนื้อ แต่ถ้าจิตอ่อนแอ มันจะควบคุมเอ็งแทน
ขณะที่ลุงพุ่มเริ่มกดเข็มลงบนผิวหนังของด้วง ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเริ่มเคลื่อนไหวภายในตัวเขา พลังที่ไม่สามารถควบคุมได้กำลังลุกลามไปทั่วร่างกาย เขาพยายามตั้งสติ แต่แล้วจิตใจเริ่มอ่อนแอลง เมื่อรู้สึกถึงความดุร้ายของพลังที่ปลุกขึ้นมา ดวงสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย สายตาของเขาคมขึ้น จมูกไวขึ้น การเคลื่อนตัวว่องไวตามสมองสั่ง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือ ในคืนคืนหนึ่ง หลังจากที่ร่ำเรียนวิชานั้นมา เขาตื่นขึ้น พร้อมกับคราบโคลนเต็มเท้า และกลิ่นคาวเลือดติดจมูก โดยไม่รู้ตัวเลยว่าออกไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง ดวงจึงคิดว่าเขาน่าจะบรรลุวิชานี้สมบูรณ์แล้ว ถึงเวลานี้ไอ้เหน่งตัวแสบประจำวัด ก็ยังไม่เลิกข่มขู่กลั่นแกล้ง ใช้คำพูดกดหัวเยาะเย้ยด้วงต่อหน้าทุกคน
เองนะมันก็แค่ไอ้ด้วงหัวหด คิดว่ารอยสักหมาแมวที่หลังเนี่ย จะช่วยอะไรได้เหรอฮะ <laughs>
เสียงหัวเราะของเพื่อนทุกคนดังขึ้นอย่างพอใจ ดวงหัวใจเต้นเร็ว เสียงดังหนักเหมือนพายุ ในชั่วพริบตานั้น ไอ้ด้วงพุ่งตัวเข้าใส่ไอ้เหน่งด้วยความเร็ว เกินกว่าที่สายตาใครจะจับทัน เสียงคำรามต่ำดังลอดออกมาจากลำคอ คล้ายเสียงขู่ของสัตว์ป่าในร่างมนุษย์ ร่างกายของมันเริ่มเปลี่ยนไป เส้นขนหยาบกระด้างสีเทาดำปะทุออกมาจากลำคอ แผ่ลามไปทั่วแขนขา ใบหน้าย่นยุบบิดเบี้ยว เขี้ยวยาวแหลม โผล่พ้นริมฝีปาก ดวงตาแดงฉานวาววับ ปรากฏต่อหน้าผองเพื่อนผู้ชอบรังแก เสียงกรีดร้องวิ่งหนีกันแตกกระเจิงไปทั่วลานวัด เลือด กลิ่นเหม็นสาบ เน่าอบอวนไปทั่วบริเวณ
ไอ้ด้วง มึง มึง มึงเป็นตัวอะไรอ่ะ มึง มึงก็ไม่ใช่คน มึงทำอะไรกูเนี่ย เลือดไหลเป็นโลหิตเลยอ่ะ
ไอ้ด้วงพุ่งใส่หน้าไอ้เหน่งเต็มแรง ฟันครูดชิ้นเนื้อ ฉีกขาด หักชิ้นส่วนกระดูก เลือดสาดกระเซ็น ร่างไอ้เหน่งกระตุกเกร็ง ก่อนจะแน่นิ่งไปในที่สุด ทุกคนที่เหลือยืนนิ่งราวกับกลายเป็นรูปปั้น คนที่เคยแกล้งไอ้ด้วงตัวสั่นจนฉี่ราดพูดอะไรไม่ออก ไม่นานร่างของด้วงก็ค่อยๆสะท้านเล็กน้อย ขนหนาหยาบเริ่มหดกลับเข้าสู่ใต้ผิวหนัง เขี้ยวแหลมคมค่อยๆหลบซ่อน สีตาแดงฉานค่อยๆจางลง ตัวของด้วงเหลือเพียงความงุนงง จ้องมองไปที่ศพของไอ้เน่งแทบไม่เชื่อสายตาว่าเป็นฝีมือของตนจริงๆใช่ไหม เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เลยแม้แต่น้อยด้วยฤทธิเดชที่ได้มาจากวิชาหนุมานลิงลม ด้วงเริ่มเป็นที่เกรงขามในกลุ่มเด็กวัด ไม่มีใคร กล้าแตะต้องเขาอีกต่อไป และนั่นเองที่ค่อยๆทำให้เจ้าด้วงเริ่มเหลิงในอำนาจ เขาเริ่มใช้วิชาโดยไม่คิด โชว์ฤทธิเดชเพื่อข่มขู่ผู้อื่น ทุกครั้งที่เขาใช้อาคม เขารู้สึกถึงพลังในกายที่ลุกวาบ มันเหมือนกำลังมีใครบางคนภายในตัวหัวเราะด้วยความสะใจ หลายครั้งที่เจ้าด้วงยืนอยู่หน้ากระจกในกุฏิ เขาเห็นร่างของผีปอบตนหนึ่ง มันโชว์ฟันเน่าดำ ยืนตวัดลิ้นน้ำลายไหลเยิ้มด้วยความหิวกระหายเลือด ในคืนนั้น ปอบสิงร่างไอ้ด้วงไปล่าเหยื่อที่เป็นชาวบ้าน มาฆ่าแล้วก็สูบเลือดสูบเนื้อ ร่างนั้นจนหมดสิ้น ในเช้าวันต่อมามีคนพบศพชาวบ้านหน้ากุฏิ ตาเหลือกตัวแข็งริมฝีปากเปื้อนคราบเลือด ชาวบ้านเรียกหลวงพ่อมาดู เพียงครู่ ท่านก็ยังถึงพลังมนต์ดำ ที่ทำให้ศพนี้ม้วยมรณา หลวงพ่อส่ายหัวที่ตอนนี้ยังช่วยอะไรไม่ได้มาก เจ้าดวงนั่งกอดเข่าทั้งคืนเขาเริ่มรู้แล้วว่าในตัวเขาไม่ได้มีแค่วิชา แต่มันมีผีปอบเข้าสิง เพราะเขาไม่สามารถคุมพลังที่เรียนมาได้ ของในกายกำลังแตก จู่ๆลมพัดแรงอย่างผิดปกติ เสียงไม้เก่าของกุฏิดังเอียดอาร์ตราวกับจะหัก ไอ้ด้วงนั่งหลับตาอยู่หน้าพระพุทธรูปเก่าๆ มันพยายามตั้งสติภาวนาเงียบๆ แต่ในใจกลับรับรู้ว่า มันกำลังโผล่มาอีกแล้ว ขณะที่หลวงพ่อกับหลวงพุ่มตามมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหนุ่ม ข้าจะไม่ยอมเป็นทาสพวกมันอีกแล้ว ทันใด ร่างปอบปรากฏตัวอยู่ที่มุมห้อง ตัวของมันสูงใหญ่ ปากฉีกยิ้มกว้างเผยเขี้ยวแหลมขนยาวดำรุงรังปกคลุมตัว กล้ามเนื้อบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ มันคือตัวเขาเองในร่างผีปอบ
มึงคือตัวของกู กูคือตัวของมึง
เสียงแหบพร่า ดังลอดออกมาจากปากผีปอบร้าย เจ้าด้วงขยับถอยหลัง แต่แล้วจิตของเขาก็สั่งให้สู้ เขากำมือแน่นร่ายคาถาเป่าลมมนต์หนุมานออกจากปาก แรงลมปะทะร่างปอบนั้นเต็มแรงจนกระเด็นชนฝาผนังกุฏิ เขาไม่รอช้าพุ่งตัวเข้าใส่ มือขวาตวัดอาคมตีตรงกลางหน้าอก เสียงแผดร้องของผีปอบดังสะท้อนทั้งห้อง แต่มันไม่ยอมแพ้เลยแม้แต่น้อย มันสู้กลับแผ่เงาดำพุ่งแทรกเข้าหัวใจ ไอ้ด้วงทุกข์ทรมาน ราวกับโดนเผาจากข้างใน มือไม้สั่นเทา หายใจหอบที แล้วร่างของมันก็คลานไต่ขึ้นบนกำแพง ทันใด ด้วงทรุดฮวบลงกับพื้นลมหายใจหอบทีหัวใจเต้นแรงก่อนสติจะดับวูบ
ของในตัวเอง มันไม่ใช่แค่ของอีกต่อไป <laughs>
หลวงพ่อและลุงพุ่มเห็นท่าไม่ดีจึงช่วยกันปราบสัมภเวสีตนนี้ หลวงพุ่มและหลวงพ่อร่ายมนต์ปอบตนนี้เริ่มขยับตัวไปมาอย่างกระวนกระวาย หลวงพ่อปากริดปลุกเสกใส่มันปักเข้าที่หัว ร่างของปอบตกจากเพดานกระแทกพื้น แล้วลุงพุ่มรับช่วงต่อ โดยกระชากกริดออกมา แล้วเคาะไปตามร่างปอบนั้น จนสลายมนต์ดำเป็นกลุ่มควันพวยพุ่งหายไป ลุงพุ่มหันกลับมายังร่างที่สลบสลายของไอ้ด้วง นั่งท่องคาถากางพยันออกมามือทั้งสองของมันถูกมัดด้วยด้ายแดง จู่ๆผีจากรอบวัดเริ่มโผล่ออกมาทั้งผีตายโหงผีหัวขาด ผีตายทั้งกลม ลอยวนรอบวงพิธี ร่างไอ้ด้วงสะดุ้งเฮือกหอบหนัก ของเหลวสีดำไหลทะลักออกมาเรื่อยๆเสียงกรีดร้องของวิญญาณเหล่านั้นก้องสะท้อน หลวงพ่อพนมมือสวดแผ่เมตตาเสียงดังกังวานแสงจากพระพุทธรูปเปล่งรัศมีขาวจ้าจากนั้นวิญญาณได้จางหายไปในความมืด ไอ้ด้วงสลบไปอีกครั้ง จนฟื้นขึ้นมาในรุ่งเช้าหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ข้างๆมีหลวงพ่อและลุงพุ่ม ที่ยังนั่งภาวนา เด็กหนุ่มน้ำตาไหลเพราะรู้ว่าตัวเองรอดพ้นจากเงื้อมือปีศาจมาได้แล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ดวงขอขมาบวชเพื่อเป็นพระภิกษุ ที่ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี ของขลังมนต์ดำต่างๆเป็นเพียงอวิชชาที่ร้ายแรง จากนั้นมาวัดป่าแห่งนี้ ก็พบเจอแต่ความสุขตลอดกาล